งัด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 
สวัสดีค่ะ
ได้หยิบ
อยู่กับเราช่องพังปีใหม่พังปีใหม่ Channel นะคะตอนนี้นะคะกินโต๊ะจีนเสร็จแล้วนะคะ
อาหารจากท่านแล้วค่ะจะส่งให้ควานนะคะ ค่ะเพราะว่า ช้างกับควานเนี่ยหัวใจเดียวกันมีจิตวิญญาณเดียวกันมีความรักความผูกพันนะคะเข้าใจกันอย่างลึกซึ้งทั้งนี้ทั้งนั้นเพราะว่า
มายืนโชว์นะคะโชว์ ให้แม่แม่ FC หรือว่านักท่องเที่ยวนะคะได้ถ่ายรูปนะคะ คู่กับน้องนะคะ ตอนนี้สองสาวนะคะ
สุรินทร์ของเรานั้นนะคะได้เลี้ยงช้างเหมือนสมาชิกในครอบครัวนั่นเองนะคะช้างบางเชือกถือว่าเป็นพ่อบุรุษของครอบครัวเลยก็ว่าได้ค่ะ
อยู่ด้วยกันนะคะ สาวปีกับสาวอุ้มนะคะหนีกันไม่ได้ค่ะ เพิ่น ไปไหนเราก็ไปด้วยกัน เราเกิดมาเป็นคู่กันเพิ่นว่า
วันนี้ช้างแต่ละเชือกนะคะแต่งองค์ทรงเครื่องสง่างามมากๆเลยทีเดียวนะคะ ค่ะ
ห่างกันบ่ได้เลยค่ะนี่
ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านนายกพรชัยมุกเจริญพรนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ท่านรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์และ
ห้องหากันโลดถ้าห่างกันแล้ว บ่ฮู้จักอยู่บ่ฮู้จักยืนเออปล่อยเลย
สมาชิก องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์นะคะที่ได้มาเลี้ยงช้าง
อ่ะโยโยโยเออโยโยโยอ่ะเต้นดีๆไปยังเออ
ด้วยอาหารที่หลากหลายบนเวทีเมื่อสักครู่นี้ต่อจากคณะของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์
เออ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยสายฮอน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 ฮอนลาฮอนฮอนลาฮอน
ซึ่ง นำท่านนายกเหล่ากาชาดนะคะ
เอาอุ้มหายอุ้มหายไปแล้วไปแล้ว
แล้วก็ท่านผู้มีเกียรตินะคะหัวหน้าส่วนราชการที่ได้มาร่วมงานในวันนี้นะคะระหว่างนี้ท่านก็ได้
ไปแล้ว ไปน้ำกันกับอุ้มแล้วอุ้มหาย
ร่วม สัมผัสกับภาพแห่งความประทับใจ
ห่วย คนกำลังเต้น
ที่ถือว่าเป็นหนึ่งเดียวของโลกก็ว่าได้ค่ะสำหรับการจัดงาน
คนกำลังเต้นดีๆจังไหนจังหายกันเนาะ
เลี้ยงช้าง
น้องหายนะคะรีบตามหาน้องใหญ่เลย
บุฟเฟ่ช้างนะคะ จะเรียกว่าโต๊ะจีนคงไม่ได้นะคะหรือไงคะ
ใช่ โต๊ะจีนมันต้องวงกลม
โต๊ะจีนค่ะ
ไป แล้วไปแล้ว
Ladies and gentlemen, today we provide a lot of fruit and vegetable for the elephant.
ไป แล้ว
So we would like to encourage all of you to feed the elephant. The favorite fruit for the elephant is watermelon and banana.
スイカや、パイナップル、バナナ、
เออสองหนุ่มโชว์ใหญ่เลยนะคะถ่ายรูปนะคะ
サトウキビ、キュウリ、ね、それから長豆
โชว์ใหญ่เลย
などなど、ゾウさんの大好物がいっぱいあります。
โอ้ไปน้ำหาลูกสาวก่อนค่ะลูกสาวไปใส่บู
皆さん無料ですので。
Mr. Ken, he is eating a lot. He eat everything.
หาหยัง
It's so impressive because Ken is pretty big,
โอ้ย หยาห ยา
so that's why he
เออถูถูถูเอา
need a lot of food.
ถูเอาถูเอาเออถูเอา ถูเอาถูเอา หญ้ามันสานมันกินบ่ได้
ครับตอนนี้บรรยากาศนะฮะของการ
น้องกาละมังนะคะอยู่น้องกาละมัง
เลี้ยงอาหารช้าง ประจำปีนี้นะครับ ความสดชื่นความอบอุ่นนะครับปีนี้ ถือว่าไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับที่นักท่องเที่ยวชาวไทยจากหลายๆพื้นที่นะครับเดินทางมาเที่ยว ดูที่ชมบรรยากาศในวันนี้ก็คงจะ มีโอกาสได้เผยแพร่ประชาสัมพันธ์ครับบนพื้นที่บริเวณตรงนี้องค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับโดยท่านนายกพรชัยมุจเจริญพรนะครับท่านก็ได้
โอ้ได้อ่างเปาด้วยขอบคุณค่ะ
มีการกำชับให้มีการ ฉีดพ่นนะฮะฉีดพ่นเรื่องราวของทางด้าน
โอ้มันบ่แม่นแนวกินมันบ่แม่นแนว
นี้
And
กิน
ต่างๆ มากมายหลายอย่างนะครับฉะนั้นก็
Ken, you eat a lot. Very cute.
สร้างความมั่นใจครับ
สี่พี่อ้อยลูกหนึ่งนะ
ครับขอบคุณท่าน ประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ครับคุณธัญพรมุจเจริญพร นะครับสจ.ทุกเขตพื้นที่นะครับที่ได้มามีส่วนร่วมนะครับในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับขณะนี้ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ท่านนายกเหล่ากาชาดนะครับท่านก็ได้เดินทักทายนะครับแล้วก็ให้กำลังใจ
สาวอุ้มจะนวดสาวอุ้มจะนวด
กับทุกๆท่านนะครับ
จะนวดไหม
ขอบคุณท่านรองศิริศักดิ์ร่วมพัฒนาครับรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุรินทร์ที่มีการจัดช้างกำกับช้างในการดูแลครับขอบคุณทางด้านเลขา ของท่านสสณัฐพลจรัสรพีพงศ์หรือสสเชียนะครับวันนี้ท่านติดภารกิจก็เลยให้ทางด้านเลขาก็ท่านสสได้มาแทนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเราประชาชนคนสุรินทร์นะครับ ครับอาหารช้างเหลือเยอะนะฮะเหลือเยอะ แตงโมสับปะรด นะครับ บริเวณเวทีนะก็เหลือเยอะนะครับ
โดยรอบนะคะ
Ladies and gentlemen, Big Ken here is 20 years old male elephant. He really, really love eating. สวัสดีค่ะค่ะค่ะ
เต้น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 
ครับนักท่องเที่ยวนะครับ
ขอบคุณค่ะ
เมื่อท่านเลี้ยงอาหารช้างแล้วท่านสามารถที่จะพาครอบครัวโดยการนั่งแท็กซี่ช้างก็ได้นะฮะ
อาโบกโบกโบก อาโบกโบกโบกเออโบกโบกโบก
นั่งแท็กซี่ช้างนะครับเที่ยวดูบริบทบริเวณ สระน้ำ
หาแต่ของกิน
สวนรัก นะฮะบริเวณพื้นที่ตั้งแต่จากนี้ไปจนถึงศาลากลางหลังเก่านะฮะท่านก็สามารถที่จะ ร่วมกันครับขอให้ท่านมีความสุขนะครับกับการเลี้ยงอาหารช้างในวันนี้แล้วก็พรุ่งนี้25 26ครับอย่าลืมไปชมการแสดงช้างที่สนามแสดงช้างสุรินทร์นะครับวันละ2รอบกลางคืนก็จะมีการแสดง Sound and Light นะครับรอบเช้า 8:30 น.ท่านก็ไป ชมความน่ารักนะฮะวิถีชีวิตของคนกับช้างต่างๆนะครับก็ แจ้งให้กับทุกท่านได้
เฮ้ย
รับทราบกันนะครับ
เอาฮอนฮอนฮอนกันเร็ว
วันนี้ก็คงจะบรรยากาศครับ
ฮอนลาฮอนฮอนลาฮอน
ตอนนี้ ฟ้าเป็นใจนะฮะฟ้าเป็นใจตอนนี้นะครับ
เอาฮอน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 ลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอนเออฮอนลาฮอน
อากาศไม่ร้อนคลึ้มแล้วนะฮะ
ฮอนลาฮอนลาฮอนลาฮอนเออฮอนฮอนฮอนเออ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 เอ้ยฮอนฮอนเฮ้ย
ฟ้าเป็นใจนะครับ
This year, the twins Tong Kam and Tong Tang,
เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย
they are much bigger than last year.
เฮ้ย
ゾウさんに餌をあげるときは、できるだけすぐ渡してあげてください。じらしたりするとゾウさん怒ってしまうことがありますので、気をつけてください。
我要给大家通知，我们12月25到26号有那个大象表演，在猪年大象场表演的有很多表演，请大家明天和后天再等待收看。
Ladies and gentlemen, we would like to encourage you to participate in this activity. Please ride the elephant because we believe that riding an elephant will give us prosperity and
น้องดาว
this is to
ค้ำงากันโชว์นะคะ ถ่ายรูปนะคะ
to
แล้วก็ผู้บ่าวไทยบ้านอินดี้เรานู่น โอ้ย
Right now there are no forest for the elephant. The elephant need food and shelter. So right now, because of the pandemic, that's why the elephant right now are in need of food and care.
ขอบคุณตำรวจการท่องเที่ยวนะครับ ในกลุ่มของตำรวจท่องเที่ยวในกลุ่มของนครชัยบุรินทร์นะ ก็มาอำนวยความสุขด้วยนะครับ จิตอาสาเพื่อการท่องเที่ยว เพื่อดูแลนักท่องเที่ยวก็ต้องขอขอบคุณครับ การท่องเที่ยว การกีฬาและท่องเที่ยวด้วยนะครับ
日傘などを差しておられる方、ゾウさんに当たらないように気をつけてください。それからゾウさんの後ろの方から近づいていかないように、ゾウ使いさんがちゃんといるゾウさんに注意、行ってからゾウさんに近づくようにしてくださいね。気をつけてください。
Each mature elephant can eat up to 50 kilogram or to 100 kilogram of food. So if you love the elephant like I do, and many Surin people does, so please help them, and you can give them some tip. So that will be to help the mahout to have the good health also.
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์สดนะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าค่ะ อาจารย์
それからカメラで写真を撮るときはフラッシュはつけないように、ゾウさんがびっくりして驚いてしまうことがありますので、フラッシュの使用は控えてください。
เอ้ย สวยละตินั่น สวยสุด
Please check the rate for riding the elephant taxi.
หมุนเลยอ่ะ จ้า สวย
As far as I know, I'm not sure. You can check from